เออนี่ ไฟไหม้ได้ยังไงอ่ะนางเทียน หรือว่า ไฟฟ้าลัดวงจร เอ๊ะหรือว่าเหมือนในข่าวที่เขาบอกว่าอากาศมันร้อนมากแล้วก็เกิดการรวมแสงกันจนไฟไหม้อ่ะ ใช่ไหม
ไม่รู้หรอกครับว่าไฟไหม้เพราะอะไรอ่ะ แต่ที่แน่ๆตอนที่ผมมาถึงแล้ว ไฟมันก็ไหม้แบบนี้แล้วอะครับ
กูก็โทรแจ้งดับภัยไปแล้วจงรัก เพิ่นกำลังสิมาเบิ่งมองเกิดเหตุนี่แหละ
ลุงครับ ผมว่าถือว่าโชคดีนะครับ ที่ไฟเนี่ย บ่ได้ล่ามไปฮอดบ้านลุงบุญกอบแต่กับบ้านของชาวบ้านนี่ครับลุง
ที่ไฟมันบ่ลาม เพราะว่าดับเพลิงมาซอยดับทันจ้ะไอ้นบ
ถือว่าโตสติดีหลายเทียน ที่เฝ้าโทรหาดับเพลิงมาดับไฟท่าน
แต่เทียนไม่ได้เป็นคนเรียกรถดับเพลิงครับ
คุณเข็มหมายความว่ายังไงครับ ถ้าเทียนไม่ได้โทรเรียกดับเพลิงแล้วใครเป็นคนโทรครับ
พี่ดับเพลิงเขาบอกว่า ชาวบ้านแถวนี้เป็นคนเรียกครับโทรเรียกรถดับเพลิงเร็ว รถดับเพลิงมาแล้วเทียน
รถดับเพลิงมาได้ไงคะเทียนยังไม่ได้โทรเลยนะคะ
ก็ คงเป็นชาวบ้านใกล้ๆแถวๆนี้ละมั้ง พี่ คิดซะว่า ฟาดเคราะห์แล้วกันนะ ดีแล้วคือ ครอบครัวเราอ่ะไม่มีใครเป็นอะไรอ่ะ เนาะพี่
สมบัตินอกกายพี่ไม่เสียดายหรอก ไม่ตายก็หาใหม่ได้ แต่ที่พี่เสียใจที่สุดก็คือ ต้นเทียนพระเวสสันดรที่เคยตั้งอยู่ตรงเนี้ย มันมีคุณค่าทางใจกับพี่มาก โอ้ไม่ได้จังได เทียนเอ้ยลูก ไม่ได้จังไดเทียน
จะสู้ด้วยความดี จนกว่าแสงจะส่องประกาย จะสู้ด้วยหัวใจ จับมือสิต้องได้ดี สิต้องได้ดี เทียนที่ซ่อนแสงอยู่สิเฮ็ดให้หูในคุณความดี แสงสว่างจากเทียนเล่มนี้สิคอยส่องทาง